อืมผมเท่เปล่าอ่ะผมรับราชการด้วยนะ ผมกดแทงกดแทงนั้นนี่เติมพลังก่อนพี่บัวเหรอนี่เนี่ยเหยียบเลย ตอนนี้พลอยทองกำลัง คิดว่า บัว บานคือยางรถนะครับนี่ สายบัวนี่จับโยนครับจับบัวยวนจับไอ้ไอ้บัวโยนเตะไอ้บัวอีกโอ้โห ไม่ก็ แม่เตะด้วยขาหลังจับฟาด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 บัวเหรอนี่แน่ ทุกวันนี้ผมมีสีครับมีสีต้องเก่งครับผม มีสีคือ มีสีแล้วต้องเก่งนะยางรถเนี่ย บักบัวต้องเจอบักพลอย บักพลอยจับฟาดโอ้ยจับบักบัวฟาดแล้ว ทั้งเหยียบทั้งเตะทั้งถีบทั้งต่อยครับแม่ไม้มวยไทยมาหมดครับไม่แน่ขาหลังก็มี อู้ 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 ขาหลังก็มีครับ มาชึบ ปั๊บ ปั๊บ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  เตะต่อยเตียบตี อาชีพปั๊บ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 โอ้โหดึงมาเหยียบโอ้โห ทิ้งตัวใส่บัวครับโค้ดลายครับหมือ จีบบัวมึงจีบ มึงหยาดกูบ่ อย่าลืมไปเปิดให้บัวเบิ่งเด้อ อย่าลืมไปเปิดให้บัวดูนะจัดไปครับลูกพลอย เจอ จับมาจับได้เฟี้ยงใส่บัวโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห มันอ้วนมันเดินทุกวันเลยนะ ครับเหยีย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 บโอ้โหล้มแม่หัวทิ่มเนี่ยแม่ ไม่ครับผมเรียนแบบไอ้บัวตอนที่มันไปเล่นที่นา ไปทำใส่เฉยล้อเลียนจริงเหรอลูกพลอย จริงๆมีเสียงสูงอีกด้วยนะครับ โอ้โหทั้งเสียงผายเดินลักโอ้เป๋ขาหลังโอ้ โอ้ เอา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  เอาโยนโอ้โยนเอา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  โอ้โยน เอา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 ดึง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 โอ้โห อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย โยน โยนเหยียบ เหยียบเหยียบโยนโยนโยนเหยียบเหยียบอือเอาลูกเอ้ยเล่นอะไรเยอะจังเลยโอ้โหเครื่อง อ่ะ